ตอนนี้เราอยู่ที่ MIDA De Sea Hua Hin แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงบ้าง ดีไหมใหญ่ไหมกว้างไหมสะดวกสบายไหมตามเราไปดูกันเลย เข้ามาถึงก็ เจอห้องครัวก่อนเลย เป็นห้องครัวใหญ่มาก มีน้ำให้สองขวด แล้วก็มีชุดชากาแฟ อันนี้แก้วน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็น อ๋อ ตู้เย็นมีน้ำให้อีกสองขวด อ๋อ มีซิงค์ล้างจาน มีกาต้มน้ำให้ เตาไฟฟ้าให้แต่เขาเขียนว่าห้ามใช้ โดนปรับ ห้าพันนะจ๊ะ อ่า แล้วก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งโอ้ โอ้เป็นห้องนอนโอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยตัน
ใหญ่มากค่ะ
โอ้โห
ห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ห้อง
ครัวก็จะเป็นแบบเรียบง่าย มีเตียง มีโซฟาโอ้โหมีโต๊ะ ทำงานให้ แต่โต๊ะทำงานเต็มไปด้วยของน้องพอลทั้งหมดเลย แล้วก็ทีวี นี่ ต่อไป ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้มีอ่าง อ่างอาบน้ำใหญ่มาก แล้วก็มีส่วนที่เป็น shower มี rain shower ด้วยนะ นี่ดู มี rain shower ด้วย มีฝักบัว พร้อมครบครัน มี แชมพู มีสบู่ให้ กระจกบานใหญ่ พร้อมอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า แล้วก็ สุขภัณฑ์ นี่ ว่าไงครับ มาช่วยป้า review เหรอ ใช่ มองกล้องหน่อยดิ bye bye ทักทายกล้องหน่อย สวัสดีครับ วิ่งดุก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 ไปเลย มีตู้เสื้อผ้า นี่ตู้เสื้อผ้าให้แขวนเสื้อผ้า อ๋อมีชุดคลุมอาบน้ำด้วย แล้วก็มีกองเสื้อผ้าของเราที่ ที่อยู่ในนี้ <laughs> แล้วก็เซฟ มีรองเท้าแตะให้ใช้ด้วยนะ นี่ ต่อมาก็เป็น โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม มีไดร์เป่าผมให้ มี body lotion ให้ โหครบครันจริงอ่ะ นอกจากส่วนเตียงนอนแล้วก็เป็นส่วนส่วนโซฟา กินอะไรอ่ะลูก กินอะไรครับ ชี้ซิกินอะไร
เป็นพะโล้
หมอ อืมอร่อยไหมยำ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 มึงมายุ่งกับผมผมเคี้ยวอยู่งำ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 แล้วก็ส่วนนี้
ดูส่วนนี้ จะเปิดม่านให้ดู
แทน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 
ว้าว
โอ้โหระเบียงใหญ่มากเลยอ่ะ
กว้างมากกระจก
กว้างมากเลยอ่ะ
แล้วมันสามารถมองเห็นทะเลอันตรงนู้นนะเนาะ
โอ้โหเห็นวิวทะเล โอ้ลมดี
ลมดีมาก
ลมดีมาก ลมดีมากลมเข้ากล้องไหมเนี่ย <laughs> ลมดีมากแล้วก็มีโซฟาโซฟานั่ง
เราสามารถดูอะไรได้
ดูอะไรได้พอชี้สิเห็นอะไรเห็นอะไรอีกพอเห็นอะไรอีก
พอชี้สิ
ไหนโอ้ยเห็นสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างด้วยโอ้โห พออยากเล่นน้ำเหรอลูก
ใช่
พอครับ อยากเล่นน้ำเหรอครับ โอ้เหรอ
สระว่ายน้ำมันกว้างมากเลยมันยาว
มันยาวเลยใช่ไหม
ใช่ ยาวมาก
อืมป่ะเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน นี่ก็คือห้องทั้งหมดของ MIDA ที่เราพักกันคืนนี้ แม่กินอะไร
อืมขนมค่ะ
<laughs>
หิวหิวหิว แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
ไปเดี๋ยวไปดูน้องพอเล่นน้ำกัน <laughs> มีแรงไหมเนาะ อ่ะ อ่ะฮะ one two three jumping
ตอนนี้พ่ออยู่ไหน
อยู่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
หัวหิน
ณตอนนี้สถานการณ์ก็เหมือนจะดีขึ้นนะ คนเยอะแยะมากเลยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวก่อนกลับโรงแรมเราก็มา เดินสำรวจเนาะ เผื่อมีอะไรติดไม้ติดมือกลับห้องไปกิน
สนุกไหมพอ
พอบอกผมไม่สนุกเลยครับไม่ได้วิ่งเอง
เออพอไม่ได้วิ่งเอง
<laughs> ผมไม่ได้วิ่งเองวิ่งไม่ได้ลูกคนเยอะ คนก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะ
ก็ก็เริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่ม
เริ่มเยอะละ เออเริ่มมาละเริ่มเริ่มดีขึ้นละ
เอาบัวลอยไข่หวาน
อ๋อบัวลอย
เอาบัวลอยอะไรดีอ่ะ
บัวลอยไข่หวาน <laughs> เปลี่ยนเป็นบัวลอยไข่หวานใส่ถ้วยครับกินเลย
ใส่ถ้วยนะคะ ใช่ใช่ อะไรนะ
อะไรมาบ้างเนี่ย
มีเคบับ มีโรตีธรรมดา และก็โรตีใส่ไข่
ใส่ไข่ โอ้โหกินกันมุกอะ
ที่สุดที่สุด นี่คือกินซีฟู้ดจากเจ๊เขียวมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็ยังจะต่อด้วยขนมอีกฮะหรือลือฮือ
เขาว่าไง ฮะลือคืออะไร อะไรคือฮะลือลือ
<laughs> คือจะบอกว่า ต่อด้วยอะไรอื้อซ่ามากดูปากน้องพอซะก่อน
อ้าว
โอ้โห
โอ้ นี่ก็โดนบัวลอยมา
เดี๋ยวบัวลอย
โดนบัวลอยมา
เดี๋ยวมันก็จะต่อด้วยโรตี
โรตี
และเคบับ
เคบับจะกินได้เหรอ
ทุกสิ่ง แหมอย่าดูถูกน้องพอนะ ป้าเดี๋ยวเราจะ
รีบกลับไปกินละ
ใช่ มันจะได้ร้อนๆอยู่
ใช่
โอเค เห็นไหม
นี่แล้ว
มันไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลค่ะ กินโชว์
ไม่ ไม่รอแล้วลูกชาย
นี่ พอพอยื่นไอ้นี่ให้เลย
กินโชว์ อ่า อ่าหม่ำ
เอา
อ๋อ
ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้ว
ใช่
เราจะให้ดูเมนูอาหารก่อนนะ อันนี้คือโรตีอะไรคะ
นี่ โรตีใส่ไข่ใส่นมใส่น้ำตาล
ใช่ สายไข่สายนม
และนี่คือเคบับไก่
เคบับไก่
ใช่ เนี่ยโหพอ อ่ะอินฟู
มันลุย
อินฟูสายกินงำ
อร่อยดีค่ะ
อร่อยไหม พออร่อยไหมครับ พอครับ อร่อยไหมครับ
ไม่พูดไม่จา
ไม่พูดไม่จา
ทำตาบึ้งตึง
มา ทีหนึ่ง
อันนี้เป็น่
นี
โรตีใส่นม
งำ
ต้องคูทำไง
โอ้ โห ไปแล้วหนึ่งคำ ไปแล้วเคบับหนึ่งคำ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมเออแต่แต่หน้าร้านเขาก็ทำหน้าอร่อยนะ
อืม อืมดูเขาทำสะอาดค่ะ
เออ
ทำมาแล้วทำ
เลยโดนเคบับอีกหนึ่ง
อืม
อ้า
วันนี้ก็ เรียบร้อย
เรียบร้อยปิดจ็อบ
ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบมื้อดึกตอน สามทุ่ม
เด็กคนนี้จะไม่นอนให้หนึ่งให้สองพัน
เออ
<laughs> ปิดจ็อบการกินในวันนี้นะคะ ก็ ยังไงดีวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
ก็ จบจบเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวขอไปกินก่อน จะได้รีบอาบน้ำนอนกัน
โอเค
นะ แล้วก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย
เย่เย่เย่
เงา
อ่ากินโชว์หนึ่งที โอเค
อ๋อ เดี๋ยวสิ <laughs> ไม่กัน อืม
โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
<laughs>